เขาจะปวดเมื่อย
เออ
ต้องดูทุกระเบียบนิ้วเลยนะ
อ่า ได้ครับ
อย่างแรกเลยเอ็งไม่เคยนวดใช่ไหม
สอนสอน ไม่เคยเลยครับ
เราจะต้องเปิดด้วยกันถึง3ประตู
อ๋อเหรอครับ
ครั้งแรกนี่เราจะไล่มาเรื่อยๆเลย
เดี๋ยวอ่ะอึ๊บอ่ะ
นี่
จะได้ถนัด
นอนเลยคุณหญิงแม่
อ่ะนอนเลยนะ
อ่า
นอนเลยนอนเลยนี่
เออ ต้องอย่างนั้นสิวะ
เราจะต้องเปิดก่อนเลยคือ
เออ
ประตูลม
ประตูลม
เราจะเปิดประตูลมแล้วเราไล่ขึ้นไปเรื่อยๆทีนี้เราจะไปเปิดประตูระบาย
ครับ ประตูระบาย
ประตูลมประตูระบาย
ครับ
เอ็งไล่ไปเรื่อยๆทีนี้เอ็งเห็นแหละประตูน้ำ
พระอินทร์
ไปทำเหี้ยอะไรรถติด
อ๋อ
มึงจะไปทำไมพระอินทร์เนี่ย
อ๋อครับ
ประตูน้ำประตูลมประตูระบายแล้วไปออกประตูน้ำ
เออ
อ่าครับ
ออกประตูน้ำ เอ็งยิ้มงี้เอ็งชอบเลย ข้าจะสอนเองทุกอย่างมันเป็นจังหวะ
เออ เออ
คือผมต้องนวดด้วย
ต้องนวดด้วย
นวด เออ
ประตูน้ำประตูลมประตูระบายเดี๋ยวค่อยๆไล่ไป
ครับสอน
เออ
พร้อมแล้วมิวสิกมา
อ๋อมีจังหวะด้วยเหรอครับ
ดูเอามีดิดูตามพี่
อุ้ยดูนี่มึงรู้ใจ
อันนี้ประตูลมนะ
ครับ
อุ้ย
อย่าพึ่งแม่
อุ้ยกูก็ใจคอไม่ดี ค่อยๆสิวะ
ประตูระบายแล้ว
ครับ
โอ้ย
ค่อยๆขึ้นไปเรื่อย
อ๋อครับ
ใกล้ยังเนี่ยใกล้ยัง
ๆใกล้แล้วแม่
อ่ะ
ว่าแล้ว
อันนี้ทำอะไรครับ ล
กูจะเปิดเส้นให้แม่
<laughs>
แล้วแม่โดดลงไปไหมอ่ะ
ก็มึงพูดพลาดเข้ามาน่ะ
เอาก็มันลงพวดผ้าสิมันจะได้เส้นขยายเส้นแม่
แม่ เออไม่ได้เรื่องเลย
นวดแล้วมั้ง
เป็นไหมเป็นไหมเป็นไหมลูกเป็นไหมลูก
ไอ้หนู จำได้ไหม
อะไรนะ
ทำได้ไหมอย่างเมื่อกี้
ไอ้หนู เด็กเด็กเด็กดีมาแล้วมาใกล้ๆดิมา มา นั่งนั่งนั่ง
ประตูลมประตูระบายแล้วไปออกประตูน้ำ
มับ
อ่า
โอ้แม่เลี้ยงเต่าด้วยเหรอ
อุ้ย
มึงเห็นที่ไหน
หายเออ
ไม่มี
น่ามันกินผักบุ้ง
เต่างอย
ไหน นู้นน่ะ
ไอเด็กดีไม่เอาลูกอย่าจังไรลูกเด็กดี
เออ
ไอ้หนูอย่าลูก
แม่ชอบแม่ชอบไม่เป็นไรแม่ชอบ
เออ
ทำอย่างโดเขาน่ะทำได้ไหมลูก
ทำอย่างโด
ผมยังโดผมทำยังโดไม่ได้แล้วครับ
หนูโดไม่เป็นเหรอลูก
ยังไม่โดเลยแม่
ไม่ใช่ ทำอย่างพี่โดเนี่ย
ยังไม่ได้เท่าโดเลยครับ
อ่า
ก็ต้องฝึกไปเรื่อยๆ
อืม เออ โดสอนสิลูก
ตอนนี้เล่นยังไงนะ
ค่อยๆนวดขึ้นไปนี่ประตูลมประตูระบายประตูน้ำ
อ่า อ่า
ประตูลมประตูระบายประตูน้ำแล้วตรงไหนขายผ้าล่ะ
กูไม่ได้พามึงไปตลาดอย่างนั้นกูหมายถึงเส้น
อ๋อ
ค่อยๆเปิดเส้นขึ้นไป
เห็นพื้นที่แบกระดินสิ
แบกกระดินด้วยอ่ะพร้อมยาพร้อมแล้วไปตามจังหวะเลย
นวดดีๆให้หนูนะ อ่ะประตูอะไรนะ
ตูลมเหรอ
ประตูลม ฮ่า
โอ้ย
อุ้ยแม่มีสันด้วย
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
ใจเย็นเด็กดี
โอ้ย
ใจเย็นดิ
ไหนบอกเต่าเดินช้าไง
เต่าไหนเดินช้าลูก มึงได้ยังเนี่ย
ใจหายใจคว่ำ
พอจะได้ครับ
อ่ะได้แล้วมันได้แล้ว
คือผมต้องนวดด้วยใช่ไหม
อ่ะนวดที่ไปนวดแม่เขา
มานี่เลยเด็กดีมานี่เด็กดีมานี่
เด็กเลิก
อะไรอ่ะ
ประตู
ทำได้ไหมลูกเด่น
พอลองดูนะครับ
ลองดูนะลูกไม่เคยนวดใครเลยเนาะ
ไม่เคยนะครับ
เคยแต่ให้เขานวดนะลูกเนาะ ลองดูนะลูกนะ
ประตูลม
เออ
ประตูระบาย
ประตูระบายประตูน้ำ
ไหลไปออกประตูน้ำ
คุณนายผมขอโทษนะครับ
ครับดึงเลยครับนั่นแน่ชอบชอบชอบดึง
อาจจะนวดไม่ค่อยถนัดต้องขอโทษนะครับ
ไม่ถนัดเลยเหรอ
อ่ะพี่นะลองดูนะ
อ่ะไปจังหวะ
อ่ะ
ค่อยๆจับเปิดประตูลงเปิดประตูลง
ได้ไหม
เล็งไว้ก่อนเล็งไว้ก่อน
ได้ไหมพี่
ระบายมึงระบายออกก่อน ประตูน้ำประตูน้ำ
เอายัง
อ้าวคุณหญิงแม่เฮ้ย เดี๋ยวคุณหญิงแม่ หายแล้วไหมไม่โดดอย่างเมื่อกี้
กูรออยู่
โอ้โห
เอ้าทำไมไม่หลบล่ะครับ
ไอ้หนู
เลือกรอซะด้วย
เอ้ยสบายตัว
ไม่ปวดไม่เมื่อยแล้วเหรอ
เออ โล่งขึ้นเยอะเลยลูกเอ้ย
พอได้ไหมครับคุณนาย
พอได้ค่ะอุ๊ย
อืม
พอเมื่อยลงมันก็แบบว่า ง่วงอ่ะ
อ้าวงั้นคุณนายก็นอนเลยเดี๋ยวผมไปหลังบ้านก็ได้
เดี๋ยว
ครับ
นอนเป็นเพื่อนหน่อยได้ไหมอ่ะ
ฮะ
มันเหงาอ่ะ นอน
นอนเป็นเพื่อนคุณนาย
ใช่นอนเป็นเพื่อนหน่อยคือแบบว่าขอนอนหนุนตักหน่อยได้ไหมอ่ะ
อุ๊ย จะนอนหนุนตักผม
เอาแบบ feel แฟนเลยอ่ะได้ปะ
โอ้ยคุณนายมันไม่ดีหรอกครับเดี๋ยว
ดีฉันอนุญาตฉันเป็นเจ้าของบ้านฉันให้ใครนอนตรงไหนก็ได้
เอานะเขาสายช่วยชีวิตมากูอยู่ด้วย
เอาอย่างนั้นเหรอ
ตอบแทนบุญคุณหน่อย
กูอยู่ด้วย
ต้องตอบแทนบุญคุณ
กูอยู่ด้วย
ขอนอนหน่อยนะ
ได้เดี๋ยวผมนอนนั่งฝั่งนี้ก็ได้ครับคุณนาย
ค่ะ ขอนอนหนุนตัก
เขา ช่วยนะ
คุณนายจะนอนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่ะ
ให้เขานอนหนุนตักหน่อยนึง
ก็ได้ครับ นอนตรงนี้แล้วกันนะ
คนขาดความอบอุ่นนะเนาะ
นอนได้เลยไหมอ่ะ
นอนได้เลยครับ
เอาอย่างนั้นนอนนะ
นอนเลยครับ
นอนเลยนะนอน
นอนเลย
โอ้ย
ไม่ต้องอิจฉา
นอนหนุนตัก
หาโอกาสนี้มานานแล้วแม่ อย่าตะแคงหูนอนอย่าหูทะลุ
อุ้ยทะลุหูเลยเหรอ
ไม่ขนาดนั้นหรอก
นะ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 
นอนได้ครับคุณนาย นอน
อุ้ย
เป็นไรล่ะ
อะไร
อะไรอ่ะ
ฮะ
พกอะไรมาอุ้ย
หัวเข็มขัด
โอ้
โดนหัวเข็มขัด
ตกใจหมดเลย
มันกระแทก
อุ้ยไม่เบาแล้วเราอ่ะ
คุณท่าน
นอนเลยครับคุณนาย
ไม่เบาเลย
คุณท่านจะนอนไหมฮะ
ใครคุณท่าน
ท่านไง
ดีดี
ดีดี
นี่กูไม่ได้ผัวคุณหญิงไม่เรียกคุณท่าน
สบายไหมครับคุณนาย
สบายมากเลย
นอนได้ใช่ไหม
นอน
นอน
ครับ
นอนนอนโน่นโน่นดีดีนอน
ได้แล้วจ้ะ
คุณนาย
หนุนตักน้องมัน
นอนอย่างนี้นะครับคุณนายเดี๋ยว
เดี๋ยวเอาไงลูก
คุณนาย
ค่ะ
แป๊บนึงนะครับคุณนายเอาให้คุณนายสบายที่สุดอะสบายที่สุดได้เลย
คุณนายนอนดีๆเดี๋ยวผมพัน
ได้ครับคุณนายได้
แม่งไม่กูไม่เขียนบทนี้ให้ตัวกูเองวะ
คุณนาย
กูยังเรื่องเครื่องอยู่เลย
เดี๋ยวนะ
มึงจะให้พี่ชอนมาหนุนกูเนี่ย
ตามบทตามบทเขาเขียนไว้
คุณนายนอนพิงมาปกตินะครับไม่ต้องเกรง
มึงเล่นเรื่องนี้บ่อยๆนะ
ทำไม
กูชอบ
คุณนายนอนได้แล้ว นอนสักทีปะโถ เออเอาไป
โอ้ย
นิ่งๆเลย หลับ
มานี่
ปล่อยแม่
กูบอกให้มึงเปลี่ยนชุดดำไง
แม่ไม่เปลี่ยน
เดือน
แม่ไม่เปลี่ยน
กูบอกให้มึงเปลี่ยนชุดดำ
อย่าลูกอย่า
แม่
อย่าอย่าลูก
กูบอกให้มึงไปเปลี่ยนชุดดำไปเปลี่ยน กูบอกให้มึงไปเปลี่ยนชุดดำ มึงไม่เปลี่ยนเหรอฮะมึงไม่
เก้า
ไอ้ดาว มึงตีกูใหม่เนี่ย
กูบอกให้มึงไปเปลี่ยนชุดดำเดือน
อย่า ดาวอย่าทำแม่ลูกอย่าอย่า
กูบอกให้มึงไปเปลี่ยนชุดดำ มึงยังไม่ไปเปลี่ยนอีกเหรอมึงยังไม่เปลี่ยนอีกเหรอมึงยังไม่เปลี่ยน มึงยังไม่เปลี่ยนอีกเหรอ
โอ้โห
มึงยังไม่เปลี่ยนอีกเหรอ
อย่าลูก
กูบอกให้มึงเปลี่ยนชุดดำไงกี่เดือน
อย่าทำแม่นะลูกอย่าอย่าลูก
ฮะทำไมทำไมมึง ทำไม
อย่า
ทำไม ทำไม ฮะ
ตังใครล่วง กูไม่น่าบอกเลย
ดาวอย่าทำแม่เลยลูก
ดาว
บอกให้มึงไปเปลี่ยนชุดดำ
แม่ไม่เปลี่ยนอย่าอย่าลูกอย่า
กูบอก ให้มึงไปเปลี่ยนชุดดำ
อย่า อย่าลูกอย่าอย่า
ไม่เปลี่ยนเหรอบอกให้มึงเปลี่ยนชุดดำ
โอ๊ย โอ๊ย
บอกให้เปลี่ยนเปลี่ยนไป
โอ้ยชิบหาย อะไรของมึงเนี่ย กูไม่ยุ่งนะไปเกี่ยวอะไรกับครอบครัวมึงเนี่ย อะไร
กูบอกให้มึงไปเปลี่ยนชุดดำ
มึงก็คุยกับแม่มึงดิ
แม่
กูบอกให้มึงไปเปลี่ยนชุดดำ
มึงทำอะไรเดี๋ยวก่อนมึงทำอะไรเนี่ย ฉากนี้คืออะไรมึงพรวดพลาดกันมาได้ไงเนี่ย
อะไร
มึงพรวดพลาดออกมาได้ไงกูนอนกันอยู่
มึงฝันอยู่
ฝันเหรอ
เออ
มันฝันกูไม่เกี่ยวต้นตีนอะไรกับครอบครัวมึงเลย
ทำไมจะไม่เกี่ยว
มึงไปคุยกันสองคนนู่น
บอกให้มึงเปลี่ยนมึงไม่เปลี่ยนชุดดำเหรอ
เดี๋ยว
เดี๋ยวถ้าไม่เปลี่ยนชุดดำกูจะฆ่าแม่มึงจริงๆ
ดาว
ไปมันเคืองแล้วเนี่ย
เดี๋ยวแม่ ทำไมแม่เป็นแบบนี้อ่ะ
เด่น เด่นฟังแม่ ไม่รอเด่นนะลูก เด่น
แม่
เด่นต้องบวชให้แม่
เฮ้ยนั่นแม่มึงฝันด้วยแล้วนะรับรางวัลเลย อุ้ยตามมาให้รางวัลกันในฝันด้วย
เป็นลิเกธรรมดานะ
เด่น
ครับแม่
ชีวิตแม่ หวังจะพึ่งพาเด่น สัญญากับแม่ ว่าจะบวชให้แม่
ครับแม่
แม่อยากเห็นชายผ้าเหลืองของเด่นนะลูก
ได้ครับแม่
เด่นช่วยแม่ด้วย
เด็กจะบวชให้แม่เองแล้วทำไมแม่ถูกทำร้ายมาแบบนี้อ่ะ
แม่กลัวลูกแม่กลัว
หมดเวลาแล้วอีเดือนกูบอกให้มึงไปเปลี่ยนชุดดำ
แม่
สัญญากับแม่นะลูก
ยังไงล่ะมาดิ
ดาว
ว่าจะเด่น
ไปเปลี่ยนชุดดำ
แม่
จะบวชให้แม่นะลูกเด่น
แม่
ไป
แม่
จะว่าความจริงก็ไม่ใช่ความฝันก็ไม่เจอ
แม่
เจ้าเด่นตกใจตื่นครับท่านผู้ชมที่เคารพ
แม่ แม่ แม่จ๋า แม่ พี่ตื่น ตื่น
อะไร
ตื่น
มึงเป็นอะไร
แม่ แม่มาหาแม่มาเข้าฝันฉัน
เดี๋ยวก่อน
แม่มาเข้าฝันฉัน
แม่มึงมาเข้าฝันเรื่องอะไร
พี่อยู่ไม่ได้แล้ว แม่ถูกทำร้าย แล้วแม่มาหาฉันบอกว่า ให้ฉันบวชให้แม่
เออ
ฉันอยู่ที่นี่ต่อไปไม่ได้แล้ว
พี่ก็ฝันแบบนั้นเหมือนกันพี่เห็นฝันเห็นพระว่ะ
มึงไปฝันที่ไหนเนี่ยเฮ้ย
แม่ผมพี่
มึงฝันว่าแม่มาหา
ใช่
น้องมึงเอาแส้ฟาด
ถูกต้อง
และบังคับให้ใส่ชุดดำไม่รู้ยังไงไอ้นั่นตีกูปับปับปับ
พี่รู้ได้ไงอ่ะ
กูก็ฝันเหมือนกันแสดงว่าฝันหรือฝันอาจจะเป็นจริงวะน้อง
เฮ้ย
ผมอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้ว
กูเกิดมาเนี่ยนะทั้งชีวิตกูเพิ่งเคยเห็น
ผมต้องไปจากที่นี่
ไม่
เต่าตีนเหนียวเหมือนกันนะ ไม่ร่วง
มึงไปเห็นตัวไหนเนี่ย
พี่ก็ เอาหมกมุ่นอยู่กับเต่าอะไรเนี่ย เอาเรื่องแม่ฉันก่อนได้ไหม
เฮ้ย
จะไปปล่อยเต่า
แม่ฉันจะตายอยู่
เฮ้ยแม่มึงก็สำคัญแต่ว่าคุณนายก็ช่วยชีวิตมึงไว้แต่กูจะบอกให้นะคุณนายเขาจะเอามึงทำผัว
ไม่ได้เป็นแบบนั้นไม่ได้แม่มาสั่งว่าให้บวชทดแทนพระคุณแม่ผมจำเป็นต้องไป
เอางี้แล้วกันถูกชะตากับมึงมึงไปไหนกูไปด้วย
บอกพี่ยัง ข้าห่วงใย
ไป
ความฝันยิ่งใหญ่เข้ามาเยือนห่วงคนดี แม่ดวงเดือน จะไปดู
ไป
พี่ไปออกตามหาแม่เร็ว
เฮ้ย ไอเด็กนี้มาไปเว้ย
ด้วยความเป็นห่วงแม่ครับเจ้าเด่นจึงรีบกลับไปหาแม่ทันที
โอ้ย เด่นรุนแรงกับแม่มากเลยลูกเอ้ย โอ้ย โอ้ย เกือบดีละเด่น อีกนิดเดียวจะดีแล้วลูก
คุณหญิงแม่เจ้าคะ
อ้าว เด่น
เด็กดี
เด่นลูก เด่นเด่นไปไหนลูก
คุณแม่
เด่นเด่นลูกแม่
โอ้โหเสียศูนย์เลยคุณหญิงไม่เจอเจ้าเด่นรีบตามหาทันที